เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก้าวต่อไปพชอ.หล่มเก่า ปี 2567 เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในพื้นที่ โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง เสริมสร้างความเป็นผู้นำ และเป็นเจ้าของร่วมกันในการพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนเสริมสร้างให้บุคคล ครอบครัว ชุมชน มีสุขภาวะทางกาย ทางจิต และสุขภาวะทางสังคม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดความยั่งยืนสืบไป โดยมีนายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหล่มเก่าเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสีทอง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ